คำตัดสินของศาล นะครับโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มีการจำกัดอำนาจตัวเองในการ ให้คำตัดสินที่กระทบต่อ การกระทำในทางการเมือง นะครับ เช่นการยุบพรรคการเมือง การถอดถอนความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือนักการเมืองต่างๆนะครับคำตัดสินศาลในลักษณะเหล่านี้เนี่ย มันมีลักษณะของความเป็นการเมืองสูงมากซึ่งผมคิดว่า ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรถูกลด นะครับควรถูกลดตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะมีอำนาจที่จำกัดมากขึ้น ในการให้คำตัดสิน ในคดีในลักษณะอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเพราะยิ่งตัวศาลรัฐธรรมนูญให้ คำตัดสินคดีที่มันมี ผลกระทบในทางการเมืองสูงมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ย่อมส่งผลต่อตัว เสถียรภาพทางการเมืองกับตัว ตัว มันย่อมส่งผลต่อตัวเสถียรภาพของทางการเมืองนะครับในภาพรวมก็ดีนะครับรวมไปถึงต่อตัวที่เป็น เสียงข้างมากของคนก็ดีนะฮะ โดยส่วนตัวผมผมคิดว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในหลายปีที่ผ่านมา ถ้าว่ากัน ไกลเลยนะครับนับตั้งแต่คดีของคุณทักษิณ นะครับตั้งแต่ตอนที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆ นะครับจนมาถึงตอนนี้ คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจำนวนมาก มันส่งผลต่อทิศทางทางการเมืองอย่างมหาศาล เป็น factor ที่ใหญ่มาก นะครับคำถามคือ เรายังโอเคไหมกับการที่มี judicial activism ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับและมันทำให้ตัวเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ย มันสั่นคลอน ไปนะครับ เพราะโดยส่วนตัวผมผมคิดว่าการให้บทบาทของศาลในการ เข้าไปตัดสินในเรื่องประเด็นที่โต้เถียงทางการเมืองเนี่ย มันเสี่ยง นะครับมันเสี่ยงต่อความชอบธรรมของฝ่ายตุลาการในภาพรวมด้วยที่ไม่ใช่แค่ศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญศาลเนี่ยควรที่จะมีอำนาจจำกัดนะครับและตัวศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยอาจจะควรโฟกัสในแง่ของ ผมคิดว่าคดีที่เขาควรโฟกัสหรือประเด็นที่เขาควรโฟกัสซึ่งเขาทำซึ่งเขาก็มีคดีในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับคืออย่างน้อยที่สุดมันควรเป็นประเด็นที่เกี่ยวพันกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปัจเจก มากกว่าที่จะเป็นคดีในลักษณะของคดีการเมืองในลักษณะแบบนี้